สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบความเคลื่อนไหวล่าสุดของหนุ่มน้อยเสียงหวานเมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาน้องลีโอมีกิจกรรมร่วมกับพี่ๆศิลปินในค่ายพี่ฟอร์มพี่ป๊อปปี้พี่ปะแป้งพี่ปุยพี่พีร่วมเป็นกำลังใจให้ศิลปินนักแสดงและทีมงานทุกๆท่านในคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดไทยฮับไทยหาบอาหารเยียวยาภูษาสัญจรที่โรงละครเคแบงค์สยามพิฆเนศก็เป็นกิจกรรมล่าสุดของน้องลีโออธิปหลังจบจากคอนเสิร์ตหนึ่งในจักรวาลส่วนคิวงานในวันนี้น้องมาถ่ายทำรายการไมค์หมดหนี้จะมีเพลงใหม่หรือมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แม่ๆหรือไม่ต้องรอติดตามชมในรายการเร็วๆนี้นะครับไปต่อที่ข่าวดีจากแม่เพ็ญล่าสุดแม่เพ็ญมีโพสต์คิวงานน้องลีโอเพิ่มอีกหนึ่งงานในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เป็นคิวงานปิดนะครับรอรายละเอียดเพิ่มเติมจากประกบอีกทีนะครับปิดท้ายด้วยข้อความดีๆของน้องลีโอน้องโพสต์ไว้หลังจบคอนเสิร์ตหนึ่งในจักรวาลเป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่ผมชอบแนวคิดของน้องมากๆน้องมีโพสต์ไว้ดังนี้ชีวิตเราเริ่มใหม่ได้เสมอถ้าเราไม่คิดจะยอมแพ้เส้นชัยไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเราเราต่างหากต้องวิ่งเข้าหามันเหมือนดังที่ป้าพูดว่าขอบคุณแม่ที่คอยผลักดันพาหนูมาถึงจุดจุดนี้ได้เพราะแม่ไม่หยุดที่จะพาหนูไปหาประสบการณ์ป้านึกว่าหยุดร้องเพลงไปซะแล้วป้าดีใจที่หนูเดินตามฝันจนมาถึงวันนี้วันที่หนูมี เอฟ ซี รักมากมายผมอยากบอกป้าว่าป้าคือไอดอลของผมป้าเก่งเวลาว่างผมชอบเล่นเปียโนแต่ไม่เคยได้ไปเรียนเป็นจริงเป็นจังแอบซ้อมใน YouTube ที่ป้าเล่นครูพักลักจำเอาไม่เก่งแต่ก็เล่นพอได้อยู่นะแฮชแท็กหนึ่งจักรวาลขอบคุณแม่ขอบคุณป้าและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดและข้อความดีๆของน้องลีโออธิปในคลิปนี้นะครับ